สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาสองห้าหกหกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนาะค่ะ ทางบอร์ด ธกสเพิ่นเคาะแล้วเด้อค่ะ นายกสิเปิดงาน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ สำหรับนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และในฐานะประธานกรรมการของธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยหลังการประชุมบอร์ด ธกสแล้วว่า คณะกรรมการธนาคารมีมติเห็นชอบนะคะ อนุมัติสนับสนุนค่าพัฒนาคุณภาพผลผลิต เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเด้อค่ะ และกะครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ในวงเงิน ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทค่ะ หลังจากที่บอร์ด ธกสอนุมัติรายละเอียดแล้ว นายกเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี จะแถลงการรายละเอียดและเปิดงานในมื้อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกา สองห้าหกหก นี้เด้อค่ะ สำหรับการดำเนินโครงการสนับสนุน ค่าบริหารและจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต ปีพ.ศ. สองห้าหกหก และก็หกเจ็ดค่ะ มีเป้าหมายเกษตรกร สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนเด้อค่ะ และก็สิช่วยเหลือพี่น้องไร่ละ หนึ่งพัน บาท บ่เกิน ยี่สิบ ไร่ แต่ต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี การเกษตร สองห้าหกหก และหกเจ็ด ต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วรอบที่หนึ่งกับการส่งเสริมเกษตรกร ถึงสิมีสิทธิ์ได้รับเงินร่วมโครงการกับทางภาครัฐเด้อค่ะ ถ้าหากคลิปหน้ามีความคืบหน้าอิหยัง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟัง ฝากทุกคนกดไลก์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆแหน่เด้อค่ะ